สวัสดีครับก็สวัสดีทุกๆคนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราได้ฝึกวิทยายุทธ ในกระบวนการของวิทยาศาสตร์ข้อมูลกันมาพอสมควร เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความในภาพรวมก่อนที่เราจะไปลงลึกในแต่ละบทนะครับ ก็คือในแต่ละหัวข้อ ที่อยู่ในบทนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะถูกเจาะลึกลงไปอีกในรายละเอียดในบทถัดไปนะครับ ในหัวข้อท้ายของบทนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงตัวกรณีตัวอย่างที่มีคนเคยเอา Data Science นะครับไปใช้ในการดำเนินการต่างๆ ในภารกิจต่างๆ หรือในธุรกิจต่างๆ จนเกิดประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในแต่ละกรณีที่เราได้พูดถึงในเอกสารหรือในเนื้อหาของรายวิชานี้กันดูนะครับ โอเค เริ่มกันที่กรณีศึกษา อันแรกเลยซึ่งเป็นข่าวฮือฮาตีพิมพ์ใน นิตยสารนิวยอร์กไทม์ในปี 2012 นะครับ ก็เป็นเรื่องของห้าง Target กับคุณพ่อหัวร้อน เรื่องมันก็มีว่าคุณพ่อหัวร้อนคนหนึ่งเนี่ย ได้ไปโวยวายห้าง Target ซึ่งลักษณะก็น่าจะคล้ายๆกับ Big C Lotus บ้านเราที่ขายพวกอุปกรณ์เครื่อง อุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งห้าง Target เนี่ยได้ส่งคูปอง ไปที่บ้าน ซึ่งขณะนั้นลูกสาวเนี่ยไปโรงเรียนนะครับ ก็เป็นคูปองโฆษณาเกี่ยวกับพวกชุดคลุมท้อง ของเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆของเด็กอ่อนนะฮะให้กับลูกสาว คุณพ่อก็เลยไปต่อว่า ห้าง Target ว่า ทำไมไม่ ทำการคัดกรองให้ดีก่อนที่จะส่ง พวกโฆษณาสิ่งนี้ไปให้กับ ลูกค้านะห้าง Target ก็ทำการขอโทษขอโพยเป็นอย่างดี คุณพ่อก็กลับบ้าน พอตกตอนเย็นลูกสาวกลับมาก็เล่าเรื่องนี้ให้ลูกสาวฟัง ลูกสาวก็เลยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยได้ตั้งท้องขึ้นมาอ่อนๆนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นพลังจาก Data Science เนื่องจากว่าห้าง Target เนี่ยได้ทำการเก็บข้อมูล หญิงสาวลูกค้าที่เป็นหญิงสาวตั้งครรภ์อ่อนๆนะครับว่ามีพฤติกรรมการซื้อสินค้าเป็นอย่างไร จากนั้นเนี่ย ข้อมูลพวกนี้ก็จะถูกเอามาวิเคราะห์ด้วย Data Science เพื่อที่จะจัดโปรโมชั่น ให้กับ ลูกค้าที่ทางห้าง Target เนี่ยคิดว่าจะตั้งครรภ์นะครับก็ทำให้สินค้า โปรโมชั่นต่างๆคูปองส่วนลดต่างๆเนี่ยไปถึงลูกค้าก่อนห้างสรรพสินค้าอื่น อันนี้นะครับก็จะเป็นกรณีศึกษาที่เห็นว่าชัดเจนนะครับ แม้แต่คุณพ่อซึ่งอยู่กับลูกทุกวัน ยังไม่รู้เลยว่าลูกสาวของตัวเองนะตั้งครรภ์ในขณะที่ห้าง Target เนี่ย ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ สามารถรู้ก่อนว่า คนคนนี้นะครับหญิงสาวคนนี้กำลังตั้งครรภ์ขึ้นมาอ่อนๆนี่ก็จะเป็นพลังของ Data Science ในยุคนั้นซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่ฮือฮามาก แล้วก็คนจะหันมาสนใจตัว Data Science มากเลยในช่วงนั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นกรณีศึกษากรณีแรกที่เห็น ชัดเจนนะครับว่า Data Science สำคัญมากๆ เดี๋ยวไปดูในกรณีที่ 2 ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ทำให้ Data Science เนี่ยบูมขึ้นมาในยุคนั้น สำหรับกรณีศึกษากรณีที่2เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน เป็นบริษัทไอศกรีม ที่ชื่อว่า Ben & Jerry อันเนี้ยเขาได้เก็บข้อมูลพฤติกรรมการซื้อไอศกรีมของลูกค้าเนี่ยจากปกติเนี่ย ตาม ความน่าจะเป็นเนี่ยไอศกรีมก็น่าจะขายดีในช่วงหน้าร้อน แต่กลับปรากฏว่าในช่วงหน้าหนาวที่มีพายุหิมะเนี่ยครับ ไอศกรีมกลับขายดี ก็เลยทำการเก็บข้อมูลหาเหตุผลว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมช่วงนั้นไอศกรีมถึงขายดี โดยเก็บข้อมูลจากทวิตเตอร์ ครับก็ปรากฏว่ากลุ่มคนกลุ่มที่เป็นลูกค้าเขาเนี่ยครับเวลาเกิดพายุหิมะเนี่ยเขาออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องนั่งกินไอศกรีมพร้อมกับดูหนังใน Netflix เพราะฉะนั้นทางบริษัท Ben & Jerry เนี่ยก็เกิดไอเดีย นะครับก็หา โมเดลสักตัวหนึ่งครับทำนายว่าเมื่อไหร่จะเกิดพายุหิมะ ถ้าเกิดรู้ว่าจะเกิดพายุหิมะเมื่อไหร่เนี่ยทางบริษัทก็อัดโปรโมชั่นเลยครับอัดโปรโมชั่นของไอศครีมเลย ลูกค้าก็จะหันมาซื้อไอศครีมของเขาทำให้ไอศครีมของเขาเนี่ย ขายดีมากนี่ก็จะเป็นตัวอย่างในการที่จะเอา Data Science เนี่ย มาใช้ในการออกแคมเปญในการกระตุ้นยอดขายอันนี้นะครับก็ เป็นกรณีศึกษาอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วน ตัวที่ฮือฮา และก็เป็นที่สนใจเรียกว่า ทั่วโลกเลยก็ได้นะก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช 2012 นะครับ ก็จะเป็นยุคเดียวกับห้าง Target เมื่อกี้ที่เราเล่าในกรณีแรกนะครับ อันนี้นะครับเป็นยุคแรกเลยที่บารักโอบามาเนี่ย ได้ว่าจ้างทีมงานที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง แล้วก็ออกแคมเปญหาเสียงนะครับ เลือกเวลาหาเสียง พูดได้ถูกใจนะครับ หาเสียงได้ถูกจุดถูกที่ถูกเวลา ก็ทำให้ บารักโอบามาเนี่ยได้รับการเลือกตั้งชนะเลือกตั้งในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ในประธานาธิบดียุคถัดมา อย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์ ในปี 2016 เนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ก็ชนะเลือกตั้งด้วยการว่าจ้าง บริษัทที่ชื่อว่า Cambridge Analytica เนี่ยครับเป็นบริษัทที่เก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลมาออกแบบแคมเปญหาเสียง ทำให้เขาชนะเลือกตั้งในครั้งนั้นนะครับ นี่ก็จะเห็นว่า พลังแห่ง Data Science เนี่ยมันมากมายจริงๆ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะดึงพวก Data ที่กองอยู่ในโซเชียลมีเดียที่เป็น Big Data เนี่ยมาใช้งานได้ จะเห็นว่า ข้อมูลเหล่านั้นน่ะมันฝังด้วย Information ที่มีคุณค่ามากมาย เลยทีเดียวนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อย่างเช่นใน Google Map เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเราไปไหนมาไหนก็เปิด Google Map Google Map จะบอกได้หมดนะครับว่าตอนนี้ถนนตรงนั้นสีแดง ตรงนั้นสีส้ม ตรงนั้นสีเขียวใช่ไหมตรงนั้นจราจรแออัดมาก เพราะว่าเขาใช้ตัว Data Science เก็บสถิติ ของการเดินพฤติกรรมการเดินทางของมนุษย์ <laughs> ของผู้ที่ใช้ถนนหนทางนะครับ แล้วก็ ข้อมูลปัจจุบันที่ได้จาก GPS ที่อยู่ในรถยนต์ที่ได้จาก ในมือถือต่างๆเนี่ยเอามาประมวลผล และสามารถที่จะ ทำนายได้ว่า ถนนณจุดนั้นนะครับ การจราจรแออัด ควรหลีกเลี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นป้ายแจ้งเตือนณจุดนั้นจะนี้ลักษณะคล้ายกับป้ายจราจร อันนี้ก็จะเป็นการนำ Data Science เนี่ยมาออกแบบเป็นแอปพลิเคชัน แล้วมันก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่คนใช้กันเยอะมีประโยชน์เยอะ แล้วก็นำรายได้อะไรต่างๆเนี่ยมาสู่ เจ้าของผลิตภัณฑ์ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างที่เรายกมาเห็นตัวอย่างให้พอเห็นภาพนะครับ จริงๆมีเยอะในปัจจุบันเนี่ยทุก สาขาอาชีพก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีการนำ Data Science เนี่ยเข้ามาช่วยในการดำเนินการธุรกิจของเขาเองนะครับ ครับในเนื้อหาของบทนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ตามที่เราได้กล่าวมานะครับ และที่สำคัญที่สุดก่อนที่จบบทนี้นะครับ เราก็จะพูดถึง สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลทุกคนต้องมี หรือแม้แต่นักไอทีทุกคนจำเป็นต้องมีก็คือเรื่องของจริยธรรมในการ ทำงานนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ทำงานเกี่ยวกับพวกข้อมูลต่างๆ เพราะนั้นเนี่ยการที่เราใช้ข้อมูลเนี่ยต้องระวังให้มากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความเป็นส่วนตัว ของคนอื่นนะครับ เราจะต้องไม่ไปรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของคนอื่น ข้อมูลที่เราเอามาใช้ในการ เผยแพร่ในการ ดำเนินการเนี่ย ควรจะเป็นข้อมูลที่ ถูกต้องนะครับ ได้มาอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ข้อมูลที่ เป็นข้อมูลปลอม แล้วเราเอามาใช้แล้วก็ทำให้เจ้าของข้อมูลเสียหาย อันนี้เราก็ไม่ควรนะครับ เรื่องของความเป็น ลิขสิทธิ์หรือเจ้าของ การที่เราเอาข้อมูลมาใช้ต้องขออนุญาตอย่างถูกต้อง การเอาข้อมูลเข้ามาใช้ จะต้องมีการอ้างอิง ที่มาให้เครดิตของเจ้าของข้อมูล อย่างนี้เป็นต้น หรือแม้แต่การเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ก็ต้องได้รับการอนุญาตก่อนที่จะเอาข้อมูลของมาใช้งาน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีกฎหมายมีพระราชบัญญัติที่ ตราความผิดของคนที่ทำผิดกฎหมายทางด้านคอมพิวเตอร์อยู่หลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะดำเนินการใดๆเนี่ย ควรที่จะดำเนินการอย่างมีจริยธรรม ถ้าเรามีจริยธรรมในการดำเนินการต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเราจะไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอน ก็ขอฝากนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล หรือคนที่กำลังจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลทุกท่านในอนาคตนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีจริยธรรมในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล แล้วท่านจะเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานของท่านแน่นอนครับ เจอกันในบทถัดไปครับ สวัสดีครับ